ต้องขอกล่าวสวัสดีทุกคนเลยนะครับ กับผม THE NOTS เหมือนเดิมอีกแล้วนะ วันนี้อยู่ใน Toilet Legacy Defense นะครับ ในวันนี้นะครับผมจะมารีวิวตัวละครทั้งหมด สี่ ตัวนะครับผมมาจากกล่องสุ่มนี่นะ กล่องสุ่ม gem นะครับผมนี่เลย สี่ ตัวนะครับ อ่า เป็นอย่างนี้เลยนะ ผมมีแล้วนะครับผม สี่ ตัวนะครับ อ่า นี่เลยที่อยู่ข้างล่างนะครับ ซึ่งบอกเลยนะครับผมว่าแต่ละตัวนี้คือโคตรตึงนะครับ โอ้โห คือตึงมากๆเลย จะมีอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะเริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะครับผม ตัวแรกนะครับนั่นก็คือเจ้าตัวนี้เลย Sniper Cameraman นะครับผม อ่า เปลี่ยนชื่อใหม่แล้วนะ เป็น Sniper Camera Guy นะครับ ตัวนี้นะครับจะมี damage อยู่ที่ แปด นะครับ ระยะ สามสิบ แล้วก็ cooldown อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า นะครับ แล้วก็มี ดี พี เอส สูงสุดอยู่ที่ ห้าจุดสาม นะครับ ในขั้นที่ หนึ่ง นะ และเมื่อเขาอัพดันนะครับ เขาจะมี damage อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ นะครับ ระยะ สามสิบหก แล้วก็ cooldown อยู่ที่ ศูนย์จุดห้า นะครับผม มี ดี พี เอส สูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อย นะครับ อ่า นี่เลยนะครับผม Sniper Camera Guy นะครับผม เป็นตัวยิงไกลนะ อ่า ตัวนี้ราคาวางนะครับผม ตัวนี้นะ มีอยู่ที่ สามร้อย นะครับ แล้วก็ตัวที่สองนะครับผม ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวแบบว่าระดับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อัปเกรด Large Camera Guy นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัว ตี เอ โอ อี นะครับผม อ่า นี่เลย ตัว Large Camera Guy นะสามารถวางได้แค่ สี่ ตัวเท่านั้นนะครับผม อ่า ขอดู stat ก่อนเลยนะ ตัวนี้นะครับมี damage อยู่ที่ ยี่สิบ ระยะ แปด แล้วก็ cooldown อยู่ที่ หนึ่ง วินะครับ มี ดี พี เอส สูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบ นะครับผมในขั้นที่ หนึ่ง นะ เมื่ออัพตันนะครับเขาจะมี damage อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ นะครับ ระยะ สิบหก นะ แล้วก็ cooldown อยู่ที่ ศูนย์จุดห้า นะครับผม มี ดี พี เอส สูงสุดอยู่ที่ เจ็ดร้อยสิบสี่จุดสาม นะครับ อ่า เป็นตัว ตี เอ โอ อี นะ นี่เลยนะครับผม ราคาการวางนะครับผม ตัวนี้มีอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ อ่า แล้วก็ตัวที่สามนะครับผม ตัวนี้เลย ตัว Orbiting Camera นะครับ เป็นตัวดาวเทียมนะ อ่า เป็นอย่างนี้เลยนะครับผม ตัวนี้นะครับสามารถวางได้แค่ สาม ตัวเท่านั้นนะครับ ขอดูคุณสมบัติกันเลยนะ ตัวนี้นะครับจะมี damage อยู่ที่ สองพัน ระยะ สามสิบ แล้วก็ cooldown นะครับอยู่ที่ หกสิบ วินะครับผม มี ดี พี เอส สูงสุดอยู่ที่ สามสิบสามจุดสาม นะครับผม แล้วก็อัพตันนะครับเขาจะมี damage อยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย นะครับ ระยะ สามสิบแปด แล้วก็ cooldown อยู่ที่ สามสิบ วินะครับ มี ดี พี เอส สูงสุดอยู่ที่ สามร้อยสิบหกจุดเจ็ด นะครับผม อ่า เป็นอย่างนี้เลย แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับผม ตัวระดับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ นั่นก็คือ Upgrade Camera Girl นะครับผม หรือ Upgrade Camera Woman นะ อ่า ปรับชื่อใหม่นะครับผม นี่เลย ตัวนี้นะครับ มี damage อยู่ที่ เก้าสิบ ระยะ เก้า นะครับ แล้วก็ cooldown อยู่ที่ หนึ่ง วินะครับ มี ดี พี เอส สูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบ นะครับผม เมื่ออัพตันนะครับ เขาจะมี damage อยู่ที่ หนึ่งพัน นะครับ ระยะ สิบสาม แล้วก็ cooldown อยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ นะครับ แล้วก็มี ดี พี เอส สูงสุดอยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะครับ ตัวนี้นะครับสามารถวางได้แค่ สอง ตัวนะครับผม อ่า เป็นอย่างนี้เลย ตัว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้นะครับมีความสามารถในการตี เอ โอ อี นะครับผม อ่า วางได้แค่ สอง ตัวนะ แต่ว่า damage โคตรแรงเลยนะ ราคาการวางของเขานะครับผมอยู่ที่ สองพัน นะครับ โอเค มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ สี่ ตัวนี้นะ อ่า เดี๋ยวเรามาเริ่มด่าน Toilet City กันเลยนะครับผม อ่า ก่อนที่เราจะไปกันนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับผม ขอฝาก fan art แป๊บนึงนะ ไปเลยนะครับ และ fan art ของวันนี้ก็คือนี่เลย แมวทองหน้าเก เกจนแบบว่าจะใจเกเรแล้ว โอ้โห ฝากขอบคุณด้วย คุณรู้สึกเบื่อไหมกับการนั่ง เอ เอฟ เค Farm แต่ไม่มีเวลามาจ้องโทรศัพท์หรือคอมพิวเตอร์ ผมขอแนะนำ UgPhone โดย UgPhone นะครับจะเป็นแอปพลิเคชัน cloud นะครับผม จำลองโทรศัพท์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่สามารถทำให้คุณฟาร์มง่ายขึ้น หรือไม่ต้องเสียแบตโทรศัพท์หรือเปิดคอมทิ้งไว้ เพียงแค่คุณเช่าแอปพลิเคชัน UgPhone ในราคา สิบ บาทต่อวัน หลังจากนั้นคุณก็ตั้งค่าแอปพลิเคชันได้เลยนะครับผม ถ้าสนใจนะครับสามารถกดลิงก์นี้ได้เลยนะครับผม ใต้ล่างคลิปนะครับ มีโค้ดส่วนลดนะครับผม อ่า ตอนนี้นะครับมันอยู่ในหน้านี้แล้วนะ หน้าของ Toilet City นะครับผม อ่า เดี๋ยวผมเลือกนี่เลย หานะครับ เพราะว่ามันง่ายนะ ง่ายกว่า Insane อีก Insane โคตรจะแบบว่านรกโคตรๆเลย ตัวนี้มี สามสิบห้า wave นะครับผม แล้วก็ได้เงิน หกร้อย นะ เหมาะกับการฟาร์มเงินนะครับผม อ่า ถ้าเกิดมี game pass คูณสองก็ได้ หนึ่งพันสองร้อย นะ โอเค เดี๋ยวผมรอสักประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ ก่อนเลย เพราะว่าจะวางเจ้าตัว Large ที วี Man นะครับผม ตัวนี้แบบว่าเป็นตัว ตี เอ โอ อี นะ แล้วก็มีความสามารถในการ slow toilet นะครับผม แล้วก็ damage ของเขานะครับผม ถือว่าโคตรแรงเลยนะ อ่า เดี๋ยวผมว่ากันเลย โอ้โห bug อีกแล้ว อ่า เรียบร้อยนะครับผม นี่เลย ความสามารถในการตี เอ โอ อี นะครับ แล้วก็ skill ของเขานะครับ คือการ teleport นะ อ่า ถ้าเกิดแบบว่าอยากจะย้ายตำแหน่งนะครับ ก็กดตรงนี้เลย นี่เลย ก็จะย้ายตำแหน่งนะครับ อ่า เดี๋ยวผมวางตัวฟาร์มเงินกันเลย วางตัวเงินไปเรื่อยๆ อ่า เดี๋ยวตัวแรกนะครับที่ผมจะรีวิวนะ ก็คือเจ้าตัวนี้เลย Large Cameraman นะครับ เป็นเวอร์ชันอัปเกรดนะ โอเค เดี๋ยวผมรออัพเจ้าตัวนี้ก่อนเลย Large ที วี Man ก่อนเลยนะครับ เพื่อให้แบบว่าไม่เสียเวลานะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะ ไปเลย wave ที่ สิบ แล้วนะครับผมบอสมาแล้วเลือด สองพัน เองนะ ตัวพวก epic นะครับผม สอง ตัวนะ อ่ะที่ผมวางนะ มีเจ้าตัว Camera Woman นะครับผมมีความสามารถในการ stun toilet นะ แล้วก็เจ้าตัว Large ที วี Man นะครับผมมีความสามารถในการ slow และก็ทำ เอ โอ อี นะครับ โอ้โห บอกเลยว่าชิวโคตรเลย อ่าเดี๋ยวผมอัพตัวฟาร์มกันก่อนเลย รู้สึกว่าต้องใช้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมว่าเจ้าตัว Large ที วี Man ตรงนี้ก่อนเลย อ่า จะได้แบบว่าเคลียร์เลนนะครับ อ่า โอ้โห มาแล้วไอตัวกรงเล็บนี่แบบว่าเลือดโคตรเยอะ สามพัน กว่า โอเค น่าจะแบบว่าเงินเพียงพอแล้วนะ อ่า โอ้โห มันใช้เวลโคตรเยอะเลยตัวนี้ โอเค เดี๋ยวผมว่าเจ้าตัวนี้ก่อนเลย Large Cameraman ก่อนเลยนะครับผม อ่า นี่เลย ตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวผมอัพให้ตันเลย น่าจะแบบว่าต้องใช้เงินนะครับ ในการอัพโคตรสูงเลย อัพได้สูงสุดหรือประมาณถึง หมื่น นะครับผม อ่า ราคา หมื่น นะ อ่า เดี๋ยวผมอัพเขาก่อนเลย เพราะว่าตัวนี้นะครับ ตีโคตรไกลประมาณ สิบหก นะ เนี่ย กว้างมากๆ แต่ว่ารัศมี เอ โอ อี ของเขานะครับผม เป็นแบบว่าแคบๆหน่อยนะ แต่ว่ารัศมีระเบิดนะครับผม เป็นแบบว่าเชิง span นะ อ่า เป็นอย่างนี้เลยนะ เต็มแล้ว หนึ่งหมื่นแล้ว อัพไปเลย นี่เลยนะครับผม ตัวนี้ตีระยะอยู่ที่ สิบหก damage สองร้อยห้าสิบ แล้วก็ cooldown อยู่ที่ ศูนย์จุดสามห้า แล้วก็มี ดี พี เอส อยู่ที่ เจ็ด ร้อยสิบสี่ นะครับผมอ่าเดี๋ยวผมวางอีกตัวหนึ่งก่อนเลยนะครับเพราะว่ารัศมีโคตรไกลเลยตัวนี้มาแล้วครับผมไมเคิลแจ็คสัน Toilet มีเลือดประมาณ สองหมื่นห้าพัน อ่าเดี๋ยวผมนี่รีบอัพเลยเดี๋ยวผมวางสามตัวสี่ตัวเลย ตัวนี้มันวางได้สี่ตัวนะอ่าอีกตัวหนึ่ง อ่า ตัวนี้เลยตัวข้างหลังโอ้โหฟันโคตรโคตรจัดการจัดการไปเลยเฮ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วโอ้โหเกือบแล้วเดี๋ยวผมวาง sniper ก่อนเลยนะตัวนี้นะครับตีไกลนะครับผมกด skill เพิ่มระยะนะครับโอ้โหไมเคิลแจ็คสันแบบว่าโคตรอึดเลย เออบ้านแตกเฉยโอเครอบที่สองนะครับผมขอแก้มือก่อนเลยนะอ่าต้องแบบว่าจริงจังแหละดูทรงแล้วแบบว่ารีวิวไปเล่นไปแบบว่ายากเลยนะเพราะว่าเกมนี้ไม่ได้แบบว่าง่ายๆนะครับคือมันไม่มีตัวต้นเกมที่แบบว่าจะ โอ พี เลยนะต้องอาศัยแบบว่าตัวที่แบบว่าพวกนี้นะพวกราคา สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ ห้าร้อย นะเป็นอย่างนี้เลยคือมันยากเกินไปนะครับผมถ้าเกิดแบบว่าใน wave ที่สิบกว่านะโอเคนี่เลยปล่อยเจ้าตัวลาทีวีแมนก่อนเลยนะอ่าเดี๋ยวผมขอขยายพื้นที่ก่อนเลยอ่าเรียบร้อยนี่เลยขยายพื้นที่นะครับตัวนี้มีความสามารถในการเคลื่อนย้ายตัวเองนะครับผมโอเคเดี๋ยววาง sniper ก่อนเลยอ่าเพิ่มระยะนะครับผมแล้วก็ ดี พี เอส นะครับผมอ่า นี่เลยนะครับ sniper ของเรารัศมีถือว่าไกลมากเลยนะอยู่ที่สามสิบนะครับผมแต่ว่า damage ของเขานะอยู่ที่แปดนะครับแล้วก็ตีช้านะครับผมอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า นะครับอ่าเดี๋ยวผมอัพตัวนี้ก่อนเลยนี่เลย sniper วางได้ไม่จำกัดนะครับผมตัวนี้ อ่าเป็น sniper ช่วย support ในระยะไกลนะครับแล้วก็ skill นะครับคือการเพิ่มระยะและก็ damage นะครับผมเหมือน skill boost นะครับผมเหมือนเก้าอี้ Secret Agent นะเจ้าตัว Camerawoman นะครับผมอ่าตัวนี้มีความสามารถในการในการ boost ตัวเองนะครับผมอ่าพอกด skill นะครับก็จะ boost damage นะอ่าแล้วก็ตีเร็วขึ้นนะครับผม เอา damage ประมาณห้าสิบกว่าอ่าอัพเขาแบบว่าตีเร็วขึ้นแล้วนะ นี่เลย ตีเร็วโคตรๆใช้ตังค์สุดๆนะครับผมประมาณ หกพัน เลยนะแล้วก็ Toilet รู้สึกว่ามันวับไปวับมานะ bug โคตรเยอะเลย Toilet แบบว่าเดินนอกเส้นทางนะโอเคเดี๋ยว boost ระยะก่อนเลยนะอ่า boost ระยะนะครับผมแล้วก็ damage นะแก้มือก่อนเลยเพราะว่าไม่ไหวรู้สึกว่าจะมีพวกกรงเล็บนะครับตัว slow ตัวเดียวแบบว่าเอาไม่อยู่นะอ่าเดี๋ยวผมวางเจ้าตัวนี้ก่อนเลย เจ้าตัว Commander นะเป็นตัว boost นะครับผมอ่าตีเร็วขึ้นแล้วครับผม หกเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าดีนะถ้าเกิดตีเร็วขึ้นนะดาบยักษ์นะครับผมดาบฟันฟุบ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 บวกกับ Commander ก็ดีขึ้นแล้วนะอ่านี่เลย ดี พี เอส สูงขึ้นแล้วนะครับผมตีร้อยกว่าร้อยเจ็ดสิบกว่าเดี๋ยว wave ที่ยี่สิบนะครับผมจะมีเจ้าตัวบอสนะจะต้องแบบว่ารีบวางก่อนนะครับผมเริ่มมาแล้วไมเคิลแจ็คสันนะเดี๋ยวกด skill boost damage ระยะอ่ะโหขั้นสุดท้ายใช้ ห้าพัน นะครับผมแต่ว่าขั้นที่ห้านะครับผมใช้ หกพัน โหทุลักทุเลโคตรอ่ะแล้วก็ Toilet ก็เดินนอกเส้นทางด้วยนะคือมันก็เล่นได้นะสำหรับตัวเนี้ยลงฮาอาจจะยากนิดนึงอ่ะคือต้องมีแบบว่า damage โคตรหนักๆเลยนี่คือ ตัว sniper กับเจ้าตัวนี้นะครับผม Large Cameraman นะเดี๋ยวไปดูสองตัวกันเลยนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะ ไปดูกันเลยโอเคตัวต่อไปเลยนะครับผมอัปเกรด Camera Girl นะครับแล้วก็เจ้าตัวดาวเทียมนะเดี๋ยวผมวางนี่ก่อนเลยวาง ที วี Man ก่อนเลยนะครับผมเดี๋ยวผมตัดไปที่นี่เลยตอนที่เรามีเงินนะครับอ่าตัดไปเลยนะอ่าเดี๋ยวผมวางเลยนะ สองพัน แหละนี่เลยตัวกล้องหญิงนะครับผมอ่าตีแบบว่า splash นะแล้วก็มี skill นะครับผมนั่นก็คือเลเซอร์นะเดี๋ยวกดไปเลยนี่เลย ดี พี เอส แบบว่าสูงมากๆกดเลเซอร์ที เลือดแบบว่าหายเป็นพันอ่าเดี๋ยวผมอัพนี่เลยไปขั้นที่สอง อ่าเตะไกลขึ้นแล้วนะครับผมเป็นสิบสองแล้วนะแล้วก็ damage ก็แรงขึ้นแล้วนะครับผมตีสี่ร้อยห้าสิบนี่คือรัศมี splash ถือว่าโคตรกว้างเลยนะบอกเลยว่าเคลียร์โคตรชิลตอนนี้ตี splash แล้วก็มีความสามารถในการยิงเลเซอร์นะครับทำ damage โคตรรุนแรงประมาณหกสิบกว่านะแต่ว่า ดี พี เอส ของเลเซอร์นะครับผมถือว่าโคตรจะแรงเลยนะครับเดี๋ยวกด skill ตอนที่แบบว่าบอสมาก่อนนะคือแบบว่ากดทีเดียวหายเกลี้ยงอ่ะเดี๋ยวผมอัพไปขั้นที่สามก่อนเลยขั้นที่สามจะเป็นแบบว่าตีแรงขึ้นแล้วก็กว้างขึ้นนะครับผมเนี่ยรัศมีระเบิดกว้างขึ้นแล้วนะแล้วก็ตีเร็วขึ้นแล้วนะครับผมแต่ว่าลด damage ไปแค่ห้าสิบเองนะแต่แลกกับการตีที่กว้างขึ้นนะครับผมอ่านี่เลยนะอ่ะโคตรตึงเลยตัว สองพัน กว่าบอกเลยว่าอัพ Camera Woman เป็นขั้นที่สามทีแบบว่าอัพตัวฟาร์มเงินยาวๆได้เลยนะเพราะว่าชิลมากเลยตัวนี้โอเคเรียบร้อยนะครับผมอัพตัวเงินตันและนี่เลยเลือด สองพันห้าร้อย นะครับผมก็แป๊บเดียวโอ้โหบอกเลยรัศมีระเบิดกว้างมากนี่เลยเดี๋ยวผมอัพเป็นขั้นที่สี่ก่อนเลยรอ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับสิบเก้ามาแล้วนะครับผมอ่ะ ตอนนี้ก็รัศมีเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ตีไกลขึ้นแล้วนะอยู่ที่สิบสามนะครับผมแล้วก็ cooldown ก็อยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ นะอ่าอัพขั้นสุดท้ายนะครับใช้ หมื่น เลยนะถือว่าสูงอยู่นะครับเดี๋ยวผมวางอีกตัวหนึ่งเป็นยังไงอ่าวางไปเลยตัวหนึ่งนะครับผม แล้วก็อัพเขาให้ตันเลยไมเคิลแจ็คสันนะครับผมดูดิแป๊บเดียวโอ้โหชิวโคตรเลยอ่ะพอเจ้าตัวอัปเกรด Camera Woman มาคือชิวมากๆสองตัวก็เหลือเดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้นะครับ combo กับเจ้าตัวนี้เลยเจ้าตัว Commander นะครับเพื่อเพิ่ม damage นะครับผมอ่าตัวนี้อัพเขาให้ตันเลยตอนนี้ก็ตีเร็วขึ้นแล้วนะครับผมแล้วก็ตีไกลขึ้นนะครับอ่านี่เลยตีแรงขึ้น damage พันสาม อ่าพันสามเลยถือว่าแรงอยู่นะครับผมถ้าเกิด combo กับเจ้าตัว Commander และก็ตัวต่อไปนะครับผมตัวนี้เลยนะครับเจ้าตัวดาวเทียมนะ อ่า ตัวนี้รัศมีโคตรกว้างเลยนะครับผมแต่ว่าข้อเสียคือ cooldown ที่โคตรนานนะครับตัวนี้นะครับเหมาะสำหรับการตบบอสนะครับผมไม่ใช้กับตัวธรรมดานะอ่าต้องแบบว่าเป็นตัวบอสนะครับผมเลือดประมาณหลายหมื่นนะอ่าเดี๋ยวผมว่าก่อนเลย ตัวที่สองนะครับนี่เลยดาวเทียมนะครับโคตรตึงค่าอัพก็แบบว่าโคตรจะแพงเลยนะอ่าตัวนี้นะครับวางได้แค่สองตัวนะแต่ว่ารัศมี เอ โอ อี นะครับผมบอกเลยว่ากว้างมากๆแต่ว่าข้อเสียคือตีโคตรช้าเท่านั้นนะครับผมต้องอาศัยตัว boost นะอ่าอย่างเจ้าตัวนี้เลย Commander คือจะได้แบบว่าตีเร็วขึ้นนะเพราะว่า cooldown อยู่ที่สามสิบวินะครับแต่ว่า damage อยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย เลยนะแต่ข้อเสียของเจ้าตัว Camera Woman นะเจ้าตัวเนี้ยคือราคาวานนะครับผมมันแพงนะครับดูดิ ราคาอยู่ที่ สองพัน นะ เป็นตัวแบบว่ากลางเกมนะ ไม่เหมาะกับต้นเกมนะครับผมและก็ตัวนี้ด้วยเหมือนกันนะ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวท้ายเกมนะครับเจ้าตัวดาวเทียมนะ เพราะว่า damage ที่แบบว่าโคตรจะมหาศาลเลย แต่แลกกับการที่แบบว่าตีช้ามากๆเลยนะอยู่ที่ สามสิบ วินะครับ ต้องรอให้แบบว่าสู้กับบอสอย่างเดียวนะครับผมถึงจะมีประสิทธิภาพที่สุดนะสำหรับเจ้าตัวดาวเทียมนะครับ คือตัว Camerawoman สองตัวก็โอ้โหหายแล้วแป๊บเดียวรัศมีระเบิดก็กว้างนะ แล้วก็ damage โคตรสูง ดี พี เอส อยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะ wave ที่ สามสิบสี่ สามสิบห้า แล้วครับผมบอส เดี๋ยวผมกดเลเซอร์ก่อนเลย มาแล้วกดไปเลยเลเซอร์โหจีแมน กี่ตัวหนึ่งกดไปเลย โอ้โหผ่าเลือดเรียบร้อยครับผมง่ายแบบชิวๆทำเวลาไป เก้า นาทีนะครับ อ่า เดี๋ยวตัดไปที่สรุปกันเลยนะครับผมไปเลย โอเคนะครับ นี่คือทั้งหมดนะครับผมสำหรับ unit ทั้ง สี่ ตัวนะ ก็บอกเลยนะครับว่าตัวที่ดีที่สุดนะ นั่นก็คือเจ้าตัว หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับผมอยากอัปเกรด Camerawoman นะ บอกเลยว่า damage โคตรแรงนะครับผมแล้วก็รัศมีระเบิดนะ ถือว่ากว้างนะครับผมสำหรับตัวนี้นะไอ้ส่วนตัวนี้นะครับผมตัวดาวเทียมนะ ถือว่าดีนะ ในส่วนของการทำ damage รุนแรงนะครับผมใส่พวกเลือดเยอะๆนะ อย่างบอสนะครับอ่าแล้วก็เจ้าตัว สอง ตัวที่เหลือนะ อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับผมอัปเกรดลา Cameraman นะเหมาะสำหรับแบบว่าผู้เล่นใหม่ๆนะครับผมอ่าตัวนี้นะครับสามารถเอาไปแทนเจ้าตัว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ได้นะครับผมแล้วก็เจ้าตัว sniper นะ ถือว่าอันนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับผมแต่เสียคือมันต้นเกมไม่ได้แล้วก็ราคาการอัพของเขานะครับถือว่าสูงอยู่นะอ่าทั้งหมดนี้นะครับผมคือ unit ทั้งหมดนะครับที่ผมรีวิวนะโอเค เดี๋ยวเรานี่กันเลย ถ้าชื่นชอบฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่อง THE NOTS นะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ